นอกจากจะมีลูกพลัมแล้วก็ยังมีแอปเปิลด้วยนะคะอุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศจากการเก็บของป่ามาหาเก็บผลไม้ ที่สวนของป้าอ้นเองนะคะ อันนี้คือลูกพลัมนะคะ ไม่ใช่ลูกพลัมป่าค่ะ เป็นลูกพลัมจากสวน ที่บ้านค่ะ น่าจะเป็นของพ่อปู่แม่ย่าปลูกนะคะ แต่ว่าป้าอ้นไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ นี่ดูค่ะ เขาร่วงจะหมดต้นแล้วนะคะ ปีที่แล้วลืมเก็บค่ะทุกคน ไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่า นี่ไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าที่ปอกเปลือกเพราะว่าไม่ได้ล้างนะคะ จะชิมให้ดูว่าเขาหวานไหม ไอ้ที่เห็นมีเฉพาะลูกไม่มีใบเนี่ยคือว่าใบคือน้องกวางเขา มากินใบไปหมดอะค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ลูก ผลของมันก็ ใช้วิธีปอกเปลือกเอานะคะให้ มีดก็บ่เอามาเนอะป้าอ้น <laughs> ทำอะไรก็ไม่คือนะ เปิดคลิปมาก็ไม่คือแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ดูค่ะ กำลังหวานอร่อยฉ่ำน้ำได้ที่นะคะ เอาไปก็ต้องเก็บไปก็ต้องล้างก่อนนะคะ มีไม่กี่ลูกค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอย่างที่บอกไปเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเขาร่วงหมดค่ะ เก็บค่ะ ทุกคน ป้าอ้นปึกอีกแล้วค่ะ เจอใบตำแย โอ้ยเนาะ โอ้อันนี้เขาเป็นลูกแฝดติดกันนะคะ โอ้โหตำแย คันมากค่ะทุกคน โมแต่เพลิดเพลินกับการเก็บของป่า ผลไม้ที่สวนตัวเองก็มีให้เก็บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกโตๆเลยค่ะ อีกลูกหนึ่งทางนี้นะคะ เชิบเชิบเชิบ เอาใบไม้บัง กล้องไม่ซูมให้อีกนะคะ โอ้ย เด็ดยากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกโตๆสวยๆนะคะนี่ขนาดปลูกไว้ ตามมีตามเกิดนะคะแบบว่า ไม่ได้ ดูแลให้ปุ๋ยเขาด้วยนะคะ นอกจากจะมีลูกพลัมแล้วก็ยังมีแอปเปิลด้วยนะคะอุ๊ย เขาสุกแล้วค่ะเขาเลยร่วง นี่ค่ะ ลูกแดงๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูผลงานที่ขาดการดูแลนะคะ นี่ค่ะทุกคนสภาพเขาร่วงจะหมดต้นแล้วนะคะ โอ้ยเสียดายค่ะเพราะว่า2 อาทิตย์ป้าอ้นมาที่นี่ทีนะคะ เก็บอันที่เหลือไปทำน้ำผลไม้นะคะไปทำน้ำผลไม้ไปปั่นเอาน้ำนี่แหละน้ำแอปเปิ้ล หมดคุยดึงยากแท้ อันที่ร่วงก็จะปล่อยให้เขาร่วงไปนะคะป้าอ้นไม่เก็บ ร่วงให้เป็นปุ๋ย ดูสิคะไม่มีใบนะคะเพราะว่า น้องกวางค่ะมากินใบหมด เหลือแต่ ผลมันก็แปลกใจทำไมเขากินแต่ใบเขาไม่กินลูกมันนะ เดี๋ยวจะชิมแอปเปิลให้ดูนะคะทุกคนแต่ไม่ชิมลูกเตี้ยๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องกวางเลียแล้วยัง เดี๋ยวจะเก็บลูกสูงๆร่วงอีกลูกนึงนี่ค่ะเขากำลัง แดงได้ที่ กรอบหวานอร่อยค่ะ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ คุณลุงยืนมอง มีภรรยาเป็นยูทูบเบอร์ต้องทำใจหน่อยนะลุง เดี๋ยวเก็บอีกสักลูก เอาลูกแดงๆตรงนู้นนะคะ บอกลุงว่ามาเก็บแอปเปิ้ล แกคงจะว่า เก็บแอปเปิ้ลทำไมนานแท้ ไม่เอ้ยหล่นค่ะทุกคน โอ้ยหล่นไปไหนล่ะ หล่นไปก่อนรวมกัน กินลูกสุกนี่นะคะ อร่อย โอ้หล่น ตั้งใจเก็บแล้วนะคะ คือ พอลูกมันงอมแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ โอ้ตรงนั้นแดงสวยค่ะ แต่เอื้อมไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงมาช่วยเก็บ เก็บอันสุกมากไปก็แบบ คั้นยากนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแป้งแล้วค่ะ ต้องเก็บอันที่หามๆนะ เวลาเป็นแป้ง เครื่องปั่นหรือเครื่องคั้นน้ำผลไม้เขา ไม่ค่อยจะปั่นให้ เครื่องเขาไม่ค่อยจะเดินค่ะ เขาฝืดนะคะ โอ้เหนียวแท้ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ